Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast ไม่ไว้หน้าเพื่อไทยจี้ เร่งลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล ก่อนประยุทธ์ยุบสภา ค้านควบรวมทรู ดีแทค ซัดผูกขาดเอาเปรียบประชาชน นายพิชัย นริพทะพันธุ์ รองประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย ด้านเศรษฐกิจ กล่าวว่า ราคาน้ำมันในตลาดโลกพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทะลุ 88 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล และมีโอกาสที่จะทะลุเกิน 90 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล สาเหตุมาจากความคลายกังวลในเรื่องความร้ายแรงของไวรัสสายพันธุ์โอมิครอน ความต้องการใช้น้ำมันสูงขึ้น เป็นไปตามที่คณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยเตือนไว้แต่แรก โดยราคาน้ำมันดีเซลทะลุลิตรละ 30 บาทแล้ว และราคาก๊าซหุงต้มก็เพิ่มขึ้นกองทุนน้ำมันจะต้องแบกรับภาระการสนับสนุนราคาน้ำมันดีเซลและก๊าซหุงต้มที่หนักขึ้นเดือนละกว่า 6,000 ถึง 9,000 ล้านบาท ซึ่งอาจจะแบกไม่ไหว จึงอยากให้พลเอกประยุทธ์อย่าดื้อรั้น เร่งลดการเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลอย่างเร่งด่วน อีกทั้งความแตกแยกในพรรคพลังประชารัฐที่ปะทุขึ้นมาจนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและ 20 สสต้องแยกตัวออกไป อาจทำให้พลเอกประยุทธ์ต้องยุบสภาเร็วกว่ากำหนดได้ จึงอยากให้เร่งดำเนินการ นายพิชัยกล่าวต่อว่าในภาวะของแพงทั้งแผ่นดิน หากพิจารณาลงไปในรายละเอียดจะพบว่าปัญหาราคาแพงส่วนหนึ่งมาจากการผูกขาดของรายใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นราคาหมู ราคาน้ำมัน ราคาก๊าซ ราคาปุ๋ย ราคาสินค้าต่างๆที่เพิ่มขึ้น มาจากการปั่นราคาของผู้ผลิตรายใหญ่เกือบทั้งหมดที่ซ้ำเติมฉวยโอกาสเอาเปรียบประชาชน อยากเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ถือโอกาสนี้ทำลายการผูกขาดในทุกด้าน จะช่วยลดราคาสินค้าลงได้ทั้งนี้ตนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาผลกระทบกรณีควบรวมกิจการโทรคมนาคมระหว่างทรูกับ ดีแทค และการค้าปลีกค้าส่ง ซึ่งไม่เห็นด้วยกับการควบรวมกิจการระหว่างทรูกับ ดีแทค เพราะประชาชนจะเสียเปรียบการควบรวมทำให้มีสัดส่วนทางการตลาดถึง 52% และมีผู้ให้บริการรายใหญ่น้อยรายลง อนาคตหากมีการฮั้วกันระหว่างรายใหญ่จะทำได้ง่ายขึ้น ก่อนหน้านี้มีการผูกขาดการค้าปลีกค้าส่งไปแล้ว จากการควบรวมระหว่างโลตัสกับแมคโครทำให้มีสัดส่วนการตลาดถึง 75.8% มีอิทธิพลเหนือตลาดอย่างแน่นอน แต่รัฐบาลก็ปล่อยให้ดำเนินการได้ พลเอกประยุทธ์ต้องถือโอกาสนี้กำจัดการผูกขาดไม่ใช่เกรงใจพ่อค้ารายใหญ่เพียงเพราะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์นโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยคือทำลายการผูกขาดเหล่านี้สร้างโอกาสให้คนรุ่นใหม่พัฒนาธุรกิจก้าวขึ้นมาได้ อยากให้ประชาชนเชื่อมั่นและเลือกพรรคเพื่อไทยกันมากๆเพื่อเข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ย่ำแย่อย่างหนักในปัจจุบัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ